ความลับของโปสเตอร์ anime สุสานหิ่งห้อย ที่ถ้าคุณรู้แล้วจะต้องขนลุกครับ สุสานหิ่งห้อยเป็นเรื่องราว anime สุดสะเทือนใจของสองพี่น้องเซตะและเซซึโกะในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ในตอนท้ายของเรื่องพี่ชายเซตะเนี่ยก็พาเซซึโกะน้องสาวไปหลบในเหมืองเก่า ซึ่งในเหมืองนี้ไม่ค่อยมีแสงสว่าง พี่ชายเซตะเนี่ยจึงนำหิ่งห้อยมาปล่อยไว้ เรื่องนี้แต่งโดยอาจารย์อากิยุกิโนซากะ ซึ่งถ่ายทอดมาจากชีวิตจริงของเขา โปสเตอร์โปรโมทของเรื่องนี้ก็ทำเป็นรูปสองพี่น้องที่วิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งที่เต็มไปด้วยแสงของหิ่งห้อย แต่จริงๆแล้วโปสเตอร์นี้มีความลับซ่อนอยู่ เพราะถ้าเราเพิ่มแสงจนสุด เราก็จะเห็นบางอย่าง แสงที่เราเห็นกลับไม่ใช่แสงของหิ่งห้อย แต่เป็นแสงจากลูกระเบิดของเครื่องบินรบ ซึ่งโปสเตอร์นี้ก็จะสื่อถึงความโหดร้ายที่มีต่อผู้บริสุทธิ์ในช่วงสงครามโลกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครเคยดู anime เรื่องนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ